ดูนะไอตัวซี่โครงนะแล้วก็ตัวหมูแดงเนี่ยฉ่ำๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราลองมองดูกันว่าน่ากินแค่ไหนแล้วรสชาติจะเป็นยังไง ลองดูกันครับ โอเคครับมาแล้วนี่ข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็ซี่โครงหมูโอ้โหนี่ซี่โครงหมูผมส่องมานานซี่โครงหมูเนี่ยเขาบอกว่าสูตรพิเศษรสเด็ดเลยพี่อันเนี้ย
น่ากินว่ะ ก็ แล้วกูสั่งที่กูชอบร้านนี้หนึ่งเรื่องเลย
แนะนำ ตรงไหนครับ
ระหว่างรอเอ่อนอกจากมีลูกชิ้นแล้ว ข้อดีที่กูชอบหนึ่งเรื่องเลยคือนั่งสบาย
อ่า เอาปะ
อืมอร่อยอ่ะ
ผม ช้ำๆนั่นแหละนั่นแหละ อ่าว่าหมูแดงของที่นี่นะเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะหั่นชิ้นใหญ่ๆนะเต็มคำเวลากินแล้วมันจะแบบรสถึงมากครับเนี่ยนี่ครับ
นี่ครับ อืม
ฉ่ำมาก แล้วเนี่ย ฉ่ำๆ อร่อยจริงแนะนำนะถ้าเกิดใครไม่เคยกินซี่โครงอร่อยๆฉ่ำๆเนี่ยแนะนำครับมาที่นี่แล้วสั่งรับรองไม่ผิดหวัง
บะหมี่หมูแดงคือชิ้นใหญ่ๆไม่ต้องมาแล่บางๆให้รำคาญ
เนี่ยชิ้นใหญ่จริงเนี่ย อ่า
ราคาไม่แพงด้วย งงว่าเปิดแอร์ด้วยมันขายราคานี้นี่
เดี๋ยวผมให้ดูราคานี่ครับก็เป็นราคาบะหมี่นะครับหมูแดงหมูกรอบตัวน้ำหมูแดงรสกลมกล่อมข้าวตั้งเม็ดกำลังดีครับ
อยู่ระหว่างซอยรามร้อยหกสิบหกกับร้อยหกสิบสี่
อ่าติดกับข้างๆใกล้ๆปั๊มน้ำมันบางจากอ่าตรงเอ่อป้ายรถเมล์พอดีจินเล้งบะหมี่มังกรของดีราคาไม่แรงแอร์เย็นยังไงก็ต้องมาลองครับ
ปั๊มบางจาก